เฮ็ดหยังอ้ายตัดหญ้าติ
แปลงเพศมะละกอ
สร้างว่าแท้ คือหยังแปลงเพศมะละกอ
จากตัวผู้ให้เป็นตัวเมีย
เอ้า มันต้องไปยันฮีบ่แม่นบ่
วิธีการทำอันนั้นคนนะยันฮีนะคนทำอันนี้มะละกอจะทำก็จะทำแบบนี้ ตัดออกปึ๊บ
ตัดเลยติ
ตัดออก
เอานึกว่าผ่าเขาเจ้าว่าผ่าเดี๋ยวเสียบข้างล่าง
ตัดออกแล้วก็มา ผ่าครึ่ง
นี่คือวิธีการแปลงเพศนะคะ
เป็นเพศมะละกอ
แปลงเพศพี่น้องแต่คนน่ะมันต้องไปยันฮีเด้ ออกมะละกอบ่ต้องไปยันฮีจ้ะ
ผ่าครึ่ง
แปลงให้มันเลย เอามันจะบ่ตายบ่จ้ะ
ไม่ตายเพราะรากอยู่ในดิน
อ๋อ อ๋อ
มะละกอนี่ตายยากแล้วก็ผ่าครึ่ง แล้วก็ไม้มา
เป็นความรู้ใหม่เด้เนาะ
ใช่
เคยได้ยินแต่ว่าเอาไม้ตอกเข้าไปกากบาทด้านล่าง เพื่อให้มันแตกสาวเร็ว
อันนี้สูตรใหม่
ๆอ๋อ
เพิ่งไปค้นพบเมื่อวานนี้
ค้นพบที่ไหนคะ
ค้นพบนำที่กู
กูอะไรคะ
เกิล
Google ทันสมัยได้เนาะเกษตรกรเฮาซุมื้อนี้
ที่กูเกิลบอกเมื่อวาน
อยากรู้อิหยังถาม Google <laughs>
เราลองทำดู
เออ ดีๆๆ
ที่ Google น่าจะไม่โกหกเรา
จักมื้อบัดทีนี้มันจั่งสิแตกยอด
ประมาณ15 วัน
15 มื้อสิพามาเบิ่งอีกเด้อพี่น้องติดตามผลงาน สะดวกสบายซุมื้อนี้คืออยากรู้หยัง
ใช่
ถามน้องกรู Google นะคะ
ตามที่กรู
แล้วเราต้องพันไว้บ่
พันต้องถุงพลาสติกมาคุม
อ๋อ
แล้วเราก็พันไว้
ต้องใส่ยาบ่บัดนี้
บอก
บัดนี้เราก็ท่าคุม
แล้วก็15 วันเราค่อยมาเปิดดู
มันสิแตก
ก็จะแตกยอดออกมา
ยอดออกมาบ่ อ๋อ15 วันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาเปิดดู ว่าใช่หรือเปล่าปีหน้าตัวนี่บ่ถึง
เป็นอันว่าเสร็จพิธี
พิธีอะไรคะ
ทำสาวมะละกอแปลงเพศมะละกอ
ถ้าเป็นคนต้อง
ยันที่อย่างนี้